สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ตั้งแต่โควิดรอบที่ 3 นี้ได้ระบาดในประเทศไทยนะครับ มีผลกระทบต่อพืชผลการเกษตรของพี่น้องอย่างมากเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับ สวนฟักทองเจ้านี้นะครับ พี่น้องครับ ยังไม่ได้ขายเลยนะครับ ฟักทองลูกใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่มีคนซื้อนะครับ ตั้งแต่โควิดรอบ 3 นี้ได้เข้ามาระบาดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พืชผลการเกษตรของพี่น้องในหมู่บ้านห้วยทันแกน้อยนะครับ ได้รับความเสียหายอย่างมากนะครับ ราคาปัจจุบันนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่มีคนซื้อนะครับ ตั้งแต่โควิดรอบ 3 นี้ได้ระบาดเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ผลกระทบโควิดรอบนี้นะครับ แตงกวานะครับ แตงกวานี้ก็ไม่ได้ขายนะครับ ปัจจุบันก็เน่าทิ้งอยู่ในสวนนะครับ ได้รับความเดือดร้อนอย่างมากนะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหนนะครับ ปัจจุบันนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็หายไปหมดเลยนะครับ อย่างสวนของเจ้านี้นะครับ กะหล่ำปลีนะครับ ก็ใกล้จะถึงเวลาที่ต้องเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ราคาก็ไม่ดีนะครับ ปุ๋ยยาน้ำมันอะไรราคาขึ้นหมดเลย โควิดมาไม่มาไม่เกี่ยวนะครับ แต่ว่าพืชผลการเกษตรของพี่น้องชาวเกษตรกรมีผลกระทบหมดเลยนะครับ อย่างกะหล่ำปลีเจ้านี้นะครับ น้ำก็ต้องรดอีกนะครับ แต่ราคาไม่ดีเลยนะครับพี่น้อง เกษตรกรไม่รู้จะทำอะไรเลยนะครับ ปุ๋ยยาก็ต้องพ่นนะครับ